สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในหัวข้อถัดไป นะในเรื่องของ ฟังก์ชัน เชิงเส้นนะครับเราได้เรียนรู้อะไรมาแล้วบ้างในคาบก่อนหน้านี้นะ เรารู้จักเรื่องของการเป็นฟังก์ชัน การหาค่าของฟังก์ชัน การหาโดเมนและเลนจ์ของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ส่วนในวันนี้สิ่งที่เรากำลังจะมาพูดถึงต่อก็คือ เราจะเริ่มเจาะและเราจะเริ่มเจาะในประเด็นของประเภทของฟังก์ชัน ในรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้ เข้าใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มองเห็นว่า สิ่งต่างๆที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เป็นเรื่องที่มันไม่ไกลตัวจากพวกเรานะครับเราจะได้รู้สึกคุ้นชินกับมันเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันง่ายนะครับ คำศัพท์มันจะดูเป็นฟังก์ชันมันดูยากนะแต่ว่า ถ้าเราเรามาดูเนื้อหาแล้วเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องที่มันสอดคล้องใกล้เคียงกับชีวิตเรานะครับ เรามาเริ่มตัวแรกนะที่เราจะรู้จักในเรื่องของ ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับสำหรับในหัวข้ออันเนี้ยวันนี้ก็คือเหมือนเราจะกำลังจะเกริ่นนำนะครูกำลังจะเกริ่นนำให้กับพวกเราก่อนว่าลักษณะของฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยมันก็มีที่เป็นลักษณะหลายตัวแปรนะครับอาจจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง เอ็กซ์ สอง บวกด้วย เอ สาม เอ็กซ์ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพิจารณาในขณะนี้เราจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b นะครับเมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆและ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับซึ่งลักษณะของ ฟังก์ชันเหล่านี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นกราฟเส้นตรงนะครับ ตัวอย่าง นะของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับดูตัวอย่างแรก y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะอันนี้เป็นชื่อของฟังก์ชันก่อนเนาะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับ y เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ ถ้าลองดูอย่างที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย ก็จะพบว่า
A ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x มีค่าเท่ากับสอง
ส่วน b เนี่ย ในที่นี้ไม่มีการเขียนเกิดขึ้นก็แสดงว่า b มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ส่วน ตัวอย่างที่สอง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับรูปแบบที่เรากำหนดไว้ก็คือ a ก็จะมีค่าเท่ากับสอง
B ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง
ส่วนตัวอย่างที่สามนะครับ y เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ นะครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับลบสาม b ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเมื่อเรียนเห็นรูปแบบของฟังก์ชันแล้วที่เป็นเชิงเส้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีตัวอย่างมาให้ต่างๆเนี่ยอย่างน้อยสิ่งที่ได้ณขณะนี้สิ่งที่ต้องทำได้ก็คือ สามารถรู้ว่า ตัวเลขหรือค่าของตัวแต่ละตัวเนี่ย มันแทน ตัวแปรใด a b ใน ฟังก์ชันที่รูปแบบที่เรากำหนดไว้นะครับหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างคร่าวๆของ ฟังก์ชันไปแล้วนะอ่านต่อไปเราจะเริ่ม เจาะรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะดูลักษณะของฟังก์ชันแต่ละรูปแบบ นะครับเพิ่มมากขึ้น นะเริ่มต้นจากการที่เป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ a มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ b เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราแทนค่า a เนี่ยที่เท่ากับศูนย์ลงไปเนี่ยครับมันจะกลายเป็น y เท่ากับศูนย์ คูณกับ x บวกกับ b เพราะฉะนั้น เราก็จะเหลือเพียงแค่ y เท่ากับ b นะครับเราจะเรียกฟังก์ชันลักษณะนี้ว่าเป็นฟังก์ชันคงตัวนะครับ กราฟของฟังก์ชันคงตัวเนี่ย ก็จะเป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน x นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกรณีของ y เท่ากับห้านะครับก็จะเป็นดังกราฟที่อยู่ด้านบนนะก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่ขนานแกน x มาโดยจะตัดแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ ห้า นะครับกราฟดังที่ปรากฏนะครับฟังก์ชันที่สองก็เป็น y สอง มีค่าเท่ากับลบห้าในทำนองเดียวกันลักษณะของกราฟก็จะเป็นเส้นที่ขนานกับแกน x โดยที่ตัดแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบห้า อันนี้เราจะมาพิจารณาลักษณะของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นที่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ b มีค่าเป็นศูนย์นะมาดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับสมมติว่าครูกำลังจะเอาตัวอย่างเนี่ยครูมีฟังก์ชันทั้งหมดสามฟังก์ชันนะก็แสดงว่าจะมีเส้นตรงทั้งหมดสามเส้นนะวาดบนกราฟเดียวกันเพื่อเราจะได้ดูความแตกต่างของลักษณะของกราฟที่มันเกิดขึ้นนะครับฟังก์ชันแรกคือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะฟังก์ชันที่สองคือ y สอง เท่ากับ สาม เอ็กซ์ y สาม มีค่าเท่ากับ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของฟังก์ชันที่กำหนดทั้งสามฟังก์ชันเนี่ยคืออะไรก็คือค่าของสัมประสิทธิ์ ที่อยู่หน้า x นะครับมีค่าแตกต่างกันนะครับนั้นเราลองมาพลอตกราฟนะครับวิธีการที่เราจะสร้างกราฟนะเราเคยเรียนไปแล้วว่าเราก็คือลองแทนค่า x ไปหนึ่งตัวแทนค่า y ไปหนึ่งตัวนะครับสมมติว่าเราได้กราฟมาแล้วเราพิจารณาที่ quadrant หนึ่งนะครับจะได้เห็นพร้อมๆกันเห็นตรงกันเนาะ อันดับแรกดูที่ y หนึ่งนะครับ y หนึ่งก็คือเป็น ฟังก์ชันเชิงเส้นของ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ส่วน y สอง ก็คือเส้นที่อยู่ตรงกลาง ก็จะเป็นฟังก์ชัน y สอง เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วน y สาม นะครับก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดก็คือ y เท่ากับ หก เอ็กซ์ ถามว่าสิ่งที่แตกต่างกันของกราฟนี้คืออะไรครับ ในเราพิจารณาก็คือถ้าเราเปรียบเทียบ มุมนะครับมุมที่ เส้นตรงแต่ละเส้นเนี่ย ทำกับแกน x นะเราจะพบว่ามุมที่ทำกับแกน x เนี่ยที่ y หนึ่งเนี่ย ก็จะมีค่าน้อยกว่า ฟังก์ชันของ y สอง และก็น้อยกว่าฟังก์ชันของ y สาม นะครับนี่คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ก็คืออะไรครับเราก็จะเห็นว่า ถ้าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยที่เป็นบวกเนี่ยยิ่งที่มีค่ามากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ทำไมครับทำมุมที่ทำไมขนาดเพิ่มมากขึ้นกับแกน x นะครับอันนี้เรามาดูตัวอย่างต่อมาตัวอย่างต่อมาเนี่ยความแตกต่างจากเมื่อกี้นี้คืออะไร ความแตกต่างของความสัมพันธ์ของฟังก์ชันที่กำหนดให้เนี่ยคือ y หนึ่ง เท่ากับ sin หนึ่งส่วนสอง x y สอง เท่ากับ sin หนึ่งส่วนสี่ x y สาม เท่ากับ sin หนึ่งส่วนสิบ x อันนี้เรามาดูว่าสมมติถ้าเกิดกรณีที่มันเป็นเศษส่วนบ้างล่ะที่สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นเศษส่วนบ้าง ลักษณะของกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีลักษณะแบบไหน ลองพิจารณานะครับดูพิจารณาที่ quadrant หนึ่งนะ y หนึ่ง เท่ากับ sin หนึ่งส่วนสอง x เนี่ยครับถ้าเราดูที่ quadrant ที่หนึ่งเนี่ยก็คือกราฟก็จะอยู่เส้นบนสุดนะครับ ต่อมา y สอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ sin หนึ่งส่วนสี่ x ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ y สาม ก็คือ sin หนึ่งส่วนสิบ x มีค่าเป็นเส้นที่ต่ำที่สุดนะเป็นมุมแหลมที่สุดตอนนี้เรามาพิจารณาค่าบ้างระหว่างเซนหนึ่งส่วนสองเซนหนึ่งส่วนสี่เซนหนึ่งส่วนสิบพบว่าไงครับเซนหนึ่งส่วนสองเป็นไงถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างเซนหนึ่งส่วนสองเซนหนึ่งส่วนสี่เซนหนึ่งส่วนสิบพบว่าเซนหนึ่งส่วนสองเนี่ยมีค่ามากกว่าเซนหนึ่งส่วนสี่และเซนหนึ่งส่วนสิบ ทำให้มุมที่ y หนึ่งนะครับทำกับแกน x นี่ทำไมกว่ามีขนาดโตกว่ามุมที่ y สอง หรือ y สาม ไปทำกับแกน x นะครับอันนี้คือ กรณีแรกที่เราเริ่มในการที่จะพิจารณาลักษณะของ กราฟที่เป็นฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับแต่สิ่งที่เราจะสรุปเพิ่มเติมนะอย่างที่ครูบอกอันนี้เมื่อกี้ที่เราพูดถึงคือ ลักษณะของฟังก์ชันที่อยู่รูปของ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ b มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับกรณีนี้สิ่งสำคัญเลยไม่ว่ากราฟจะวาดเส้นใดก็ตามสัมประสิทธิ์จะมากจะน้อยยังไงก็ตามเส้นนั้นจะต้องผ่านจุดกำเนิดหรือผ่านจุดคู่อันดับศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถสรุปได้ว่าถ้า a เนี่ยมีค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับก็คือสัมประสิทธิ์มีค่ามากมุมที่ทำกับแกน x ก็จะมีค่ามากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสัมประสิทธิ์ที่มีค่า น้อยกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือในกรณีแรกนะสมมติกรณีต่อมานะครับ กราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับรูปแบบเดิมคือ y เท่ากับ x บวก b นี่แหละแต่กรณีแบบนี้คือ b มีค่าไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ ครูก็จะกำหนดฟังก์ชันมาให้นะ y หนึ่ง เท่ากับ x บวกหนึ่ง y สอง เท่ากับ x บวกสอง y สาม เท่ากับ x บวกสี่ จะพบว่าสัมประสิทธิ์หน้า x ของแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมีค่าเท่ากันคือเป็นหนึ่งนะครับตัวที่เพิ่มเข้ามานี้นี่คือ b ตัวที่แตกต่างคือค่า b ก็คือตัวแรก b มีค่าเป็นหนึ่ง นะครับตัวที่สอง y สองเนี่ย b มีค่าเป็นสอง ส่วน y สามเนี่ย b มีค่าเป็นสี่นะ เราเรามาเริ่มเขียนกราฟกันนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถามว่าวิธีการที่จะเขียนกราฟแบบนี้ ทำแบบไหน นะครับวิธีการเราเคยเรียนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสมการที่รูปของเส้นตรง y เท่ากับ x บวก b นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเราอาจจะใช้เรื่องของ จุดตัด แกน x จุดตัดแกน y ซึ่งเดี๋ยวครูจะนำเสนอรายละเอียดเพิ่มเติมให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ครูบอกในการเขียนกราฟนะครับเรารู้ว่าสมบัติของเส้นตรงคืออะไรเราสามารถที่จะถ้าเรามีจุดอยู่สองจุดมันจะสามารถลากเส้นตรงได้เพียงเส้นเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลือกจุดวิธีการที่เราจะง่ายสุดก็คือเลือกจุดที่ทำให้เกิดการแก้สมการหรืออะไรเนี่ยง่ายเช่นข้อแรก y หนึ่ง เท่ากับ x บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นทำไงครับแล้วก็วิธีการที่ง่ายคือทำไมเราก็แทนค่าด้วย x ด้วยลบหนึ่งซึ่งเราแทนค่า x ด้วยลบหนึ่งปุ๊บเราก็จะรู้ว่าค่า y มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับอีกจุดหนึ่งเราก็แทนค่า x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ปุ๊บ y เท่ากับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ y ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเราก็ได้ละจุดสองจุดเราก็สามารถจะลากเส้นกราฟได้นะครับก็จะเป็น y สอง พอเป็น y สาม บ้าง y สาม ก็จะเป็น y สอง เท่ากับ x บวกด้วยสองเราก็ทำทำนองเดียวกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าเราลองพิจารณากราฟทั้งสามเส้นนี้ เราจะพบว่ามุมที่ทำเนี่ยกับแกน x ของแต่ละเส้นเนี่ยมีค่าที่มันเท่ากัน นะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยมีค่าเท่ากันคือหนึ่งเมื่อกี้เราได้เรียนในหัวข้อเมื่อกี้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยมีค่าเพิ่มมากขึ้นมุมที่ทำกับแกน x ก็จะโตขึ้นกรณีนี้มันทำไมครับสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยมีค่าเท่ากันคือมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเส้นตรงหรือกราฟทั้งสามเส้นเนี่ยก็จะมีขนาดของมุมเนี่ย เท่ากันไปด้วยนะครับเราพบว่าทั้งสามเส้นเนี่ยก็จะมีลักษณะที่มัน ขนานกันนะครับเรามาดูตัวอย่างต่อมานะครับเราเปลี่ยนใหม่บ้างเป็น y หนึ่ง เท่ากับ x ลบด้วยหนึ่ง y สอง เท่ากับ x ลบด้วยสอง y สาม เท่ากับ x ลบด้วยสี่ ถามว่าความแตกต่างระหว่างฟังก์ชันที่กำหนดทางซ้ายมือกับฟังก์ชันที่กำหนดทางขวามือคืออะไรก็เพียงเป็นเรื่องของค่า b นั่นเองนะเพราะอย่างนี้เรากำหนดว่า b มีค่าไม่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นทางซ้ายมือเนี่ย b ทุกตัวมีค่าเป็นบวกหนึ่ง ทางขวามือมีค่าเป็น ติดลบนะครับนั้นเราก็ทำการทำกระทำเหมือนเดิมนะในการที่เราจะพิจารณาในการเขียนกราฟนะครับ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับอ่าอย่างเช่น y หนึ่งเนี่ยจาก x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเนี่ย y หนึ่งก็จะผ่านจุดอะไรบ้างครับจะผ่านเป็นคู่ดับหนึ่ง ศูนย์กับคู่ดับ ศูนย์ ลบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับลักษณะของกราฟที่เกิดขึ้นก็ยังทำไมมุมที่กระทำก็มีค่าที่จะเท่ากันนะครับเพียงแต่ก็คือเปลี่ยนแค่เรื่องของจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะครับ ในการที่เราจะสร้างกราฟขึ้นมาอย่างที่ครูย้ำนะครับเราก็อาจจะมีการเลือกการแทนค่าเราก็เลือกจุดที่ เหมาะสมนะครับในการแทนค่าบางคนคิดเสมอว่าเฮ้ยเราก็แทนค่าด้วยลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับแต่ถามว่าในกรณีที่เราแทนค่าแบบนั้นเนี่ยบางครั้งบางสมการหรือฟังก์ชันเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็น จุดที่เราจะใช้ในการพิจารณาในการที่จะสร้างกราฟเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนลองย้อนกลับมาดูใหม่นะครับ ดูที่ฟังก์ชัน y เท่ากับ x บวกหนึ่งก็ได้ เราจะพบว่ากราฟของเราเนี่ยจะพิจารณาที่ค่า b นะครับ b ก็จะตัดแกน y ที่ y มีค่าเท่ากับ หนึ่ง พอพิจารณาที่ฟังก์ชันที่สอง y สองเท่ากับ x บวกสอง กราฟก็จะไปตัดกับแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ สอง นะครับ หรือถ้าเกิดเราดูที่ y เท่ากับ x บวกสี่กราฟก็จะตัดกับแกน y ที่ y มีค่าเท่ากับ สี่ หรือคู่อันดับ ศูนย์ สี่ นะครับ ถ้าเรามาดูทางด้านขวามือบ้าง นะครับ y หนึ่งเท่ากับ x ลบด้วยหนึ่งกราฟมันตัดที่จุดไหน กราฟตัดแกน y ที่จุดไหนครับตัดตัดแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบหนึ่ง y สองเท่ากับ x ลบด้วยสองนะครับ กราฟตัดแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบสอง พอเป็น y สามเท่ากับ x ลบด้วยสี่ กราฟก็ไปตัดที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบสี่ จะเห็นว่าค่า b ที่มันปรากฏอยู่นะครับณขณะนี้ อันนี้ครูให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะ พบว่ามันจะไปตัดกับแกน y นะครับ ก็คือแสดงว่าจุดเนี้ย ค่าของ b เนี่ยก็จะเป็นค่าที่แสดงว่ากราฟที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตัดกับแกน y ที่จุดใดนะครับ พอเราจัดในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b แล้วนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตอันนึง อย่างน้อยข้อสังเกตนี้ก็เป็นการที่เราช่วยในการที่เรียนสร้างกราฟได้ถูกต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ แน่นอนอย่างที่ครูบอกนะครับ จากลักษณะของกราฟมันก็จะตัดเป็นจุดตัดอย่างที่เราได้กำหนดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรื่องของการจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะครับ อันนี้มาดูครูจะเน้นย้ำเรื่องของการหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y เพิ่มเติมให้กับพวกเรานะครับ พวกเราลองพิจารณาสมการเส้นตรงฟังก์ชันที่ครูกำหนดให้คือ y เท่ากับ x บวกสามนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ ถ้าเราพิจารณาจากฟังก์ชันเบื้องต้นเนี่ย b ของเรามีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นแน่นอนมันจะตัดแกน y ที่อะไรครับ ตัดแกน y ที่คู่อันดับ ศูนย์ สาม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราอีกอันหนึ่งก็คือทำไมครับ หาจุดตัดแกน x เนี่ยที่จุดใดนะครับ ในเมื่อเราบอกว่าการหาจุดตัดแกน x เนี่ยเรารู้ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่นี้ หาจุดตัดแกน y คือคู่อันดับ ศูนย์ สาม จะพบว่าจุดตัดแกน y เนี่ยค่า x จะมีค่าเป็นศูนย์ในทำนองเดียวกัน ในการที่เราจะหาจุดตัดแกน x ก็แสดงว่าค่า y ของเรานั้นก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งครูจะกำหนด สรุปเป็นขั้นตอนให้กับพวกเรานะครับเขาบอกว่าในการหาจุดตัดแกน x เนี่ยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ กำหนดให้อันดับแรกคือให้ค่า y เป็นศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการแก้สมการได้ค่า x มา เราก็จะเอาค่า x เนี่ยไปแทนในคู่อันดับ นะครับ ก็เป็น x แล้วก็ศูนย์นะครับ ถ้าเราลองมาดูย้อนมาที่ดูที่สมการทางด้านซ้ายมือ นะครับ ดูที่กราฟทางด้านซ้ายมือ ในกรณีนี้ถ้าเราให้ค่า y เป็นศูนย์ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบสามนะครับ ก็เป็นคู่อันดับลบสาม ศูนย์นะครับในกรณีที่หาจุดตัดแกน y นะครับ ก็ทำทำนองเดียวกัน ก็คือให้ค่า x มีค่าเป็นศูนย์ แล้วก็ทำการแก้สมการ ก็ได้จุดตัดแกน y คือที่คู่อันดับศูนย์ y นะครับ เปรียบเทียบกับกราฟทางด้านซ้ายมือ ถ้าเรากำหนดสมการมาเมื่อกี้นี้เราบอกว่า y มีค่าเท่ากับ x บวกสาม เพราะฉะนั้นเราให้ค่า x เป็นศูนย์ y ก็จะมีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ก็คือคู่อันดับศูนย์ สาม นะครับอย่างนี้เป็นต้นงั้นเรามาลองหาถ้าเรามีฟังก์ชันมาให้เราจะหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ได้อย่างไรนะครับกำหนดฟังก์ชันมาให้ว่าเป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหกนะครับเรามาเริ่มต้นในการหาจุดตัดแกน x ก่อน เงื่อนไขของเราคือบอกว่าจะหาจุดตัดแกน x ให้ค่า y เป็นศูนย์นะครับจากฟังก์ชันที่กำหนดมาเป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหกดังนั้นตรงที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือเลยครับก็จะกลายเป็นศูนย์เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยหก หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการนะครับโดยการเอา หกไปลบทั้งสองข้างหรือบวกด้วยลบหกทั้งสองข้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้กลายเป็นลบหกเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เอาสองหารทั้งสองข้าง นะครับก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบสามนี้เป็นต้นเราก็ได้แล้วว่าจุดตัดแกน x คือ x เท่ากับลบสาม หาจุดตัดแกน y ก็ให้ค่า x เป็นศูนย์แล้วก็เริ่มทำการแทนค่าเข้าไปจาก y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหกเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสองคูณกับศูนย์บวกหกเราก็จะได้ y เท่ากับหกแต่อย่าลืมว่าเวลาตอบนะครับเรากำลังหาจุดตัดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอา x ลบสามไปตอบหรือเอาหก y เท่ากับหกไปตอบนะครับ ในการหาจุดตัด เราต้องตอบเป็นคู่อันดับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือจุดตัดแกน x ก็คือคู่อันดับลบสาม ศูนย์จุดตัดแกน y คือคู่อันดับศูนย์ หกนี้นะครับ ถ้าเราดูกราฟประกอบกราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะครับนะครับดูที่จุดตัดแกน y คือแกนตั้งนะครับก็จะตัดที่ศูนย์ หกส่วน ตัดแกน x ก็คืออยู่ที่ตัดที่จุดลบสาม ศูนย์นะครับอันนี้มาดูตัวอย่างต่อไป y เท่ากับเจ็ดลบด้วย x บ้างนะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างจาก ตัวอย่างก่อนหน้านี้คืออะไรทั้งหมดที่เราผ่านมาเนี่ยสัมประสิทธิ์ของมันนั้นนะค่าเป็นบวกแต่ข้อนี้สัมประสิทธิ์มีค่าเป็นลบแต่ถามว่าไม่ว่ากรณีใดก็ตามเราทำไมครับเราใช้วิธีการหลักการเดียวกันคือหาจุดตัดแกน x ให้ค่า y เป็นศูนย์ เราก็เริ่มทำการแทนค่า y เป็นศูนย์นะครับก็จะกลายเป็นศูนย์มีค่าเท่ากับเจ็ดลบด้วย x ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับเจ็ดนะครับหาจุดตัดแกน y เหมือนเดิมคือทำไมครับ ให้ค่า x เป็นศูนย์ นะจากสมการหรือฟังก์ชัน y เท่ากับเจ็ดลบด้วย x ก็จะกลายเป็น y เท่ากับเจ็ดลบด้วยศูนย์ได้ y เท่ากับเจ็ดนะครับ อย่างที่ครูย้ำนะครับเวลาตอบเราตอบเป็นจุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นคู่อันดับ นะนั้นจุดตัดแกน x ก็คือคู่อันดับเจ็ด ศูนย์ จุดตัดแกน y คือคู่อันดับศูนย์ เจ็ดลักษณะของกราฟก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น จากข้อนี้ ลักษณะของฟังก์ชันที่กำหนดมาให้เนี่ย สัมประสิทธิ์เนี่ย หน้า x เนี่ยติดลบอันนี้สัมประสิทธิ์หรือ a ที่เรากำลังพูดถึงตั้งแต่ตอนแรกจากรูปทั่วไปคือ y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย a มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง จะพบว่ากราฟที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ นอกจากที่เราพิจารณาจุดตัดไปแล้วเนี่ยจะพบว่ากราฟสีเขียวเนี่ยทำมุมป้านกับแกน x เพราะฉะนั้นเราก็ได้ข้อสรุปเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสัมประสิทธิ์หน้า x ถ้ามันติดลบลักษณะกราฟที่เกิดขึ้นก็จะทำมุมป้านกับแกน x นะครับ ซึ่งนะครับจากตัวอย่างทั้งหมดนะครูก็จะทำการสรุป เป็นข้อความให้กับพวกเรานะครับจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่าในกรณีที่สัมประสิทธิ์ของ x มีค่าเป็นบวก กราฟก็จะทำมุมแหลมกับแกน x ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบในตอนแรก แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดสัมประสิทธิ์มันมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ กราฟก็ทำไมครับกราฟก็จะเบนเข้าหาแกน y มุมก็จะโตขึ้น นะในทำนองเดียวกันถ้าสัมประสิทธิ์มีค่าน้อย ก็ทำให้กราฟก็จะเบนเข้าหากับแกน x เพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นมุมแหลมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนกรณีที่สัมประสิทธิ์ของ x ติดลบในที่เราเจอในตัวอย่างสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะพบว่ากราฟของฟังก์ชันนั้นนะจะทำมุมป้านกับแกน x นะครับในทำนองเดียวกันถ้า y มีค่ามากขึ้นกราฟก็จะเบนเข้าหา แกน x เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์น้อยลงเรื่อยๆนะครับกราฟก็จะ เบนเข้าหาแกน y นี่ก็จะสลับกับกรณีที่จำนวนจริงเป็นลบกับเป็นบวกนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เรากำลังพูดถึงทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นการเกริ่นนำในเรื่องของอ่าเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เราก็แนะนำให้รู้จักก่อนถามว่านักเรียนรู้จักอะไรบ้างจากวันนี้รู้จักลักษณะของฟังก์ชันเชิงเส้นรู้จักลักษณะของกราฟที่มันเกิดขึ้น เราสามารถมีฟังก์ชันมาให้เราสามารถที่จะ สร้างกราฟได้วาดกราฟได้นะครับ โดยเรามีข้อสังเกตเกี่ยวเรื่องของจากรูปของ y เท่ากับ x บวก b ก็คือ จุด b หรือตัว b เนี่ย จะเป็นตัวที่พอเราเห็นสมการหรือฟังก์ชันปุ๊บเรารู้เลยว่าอ๋อจุด b เนี่ยตัว b ตัวเนี้ยจะเป็นจุดตัดแกน y นะครับส่วนสัมประสิทธิ์ของ x หรือ a เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่จะ บ่งบอกลักษณะของ กราฟที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ สิ่งที่ครูจะเน้นย้ำกับพวกเราในวันนี้คือให้พวกเราพยายามจดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าคาบต่อไปเนี่ย เราจะเป็นเรื่องของการนำเข้าสู่เรื่องของการแก้ปัญหา นะครับโดยลักษณะของโจทย์ปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันที่เป็นเชิงเส้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียน เนื้อหาต่อไปได้อย่างมั่นใจนะครับเราก็ ทำความคุ้นเคยคุ้นชินกับเนื้อหาเหล่านี้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ความรู้ณวันนี้เนี่ยที่เราได้เรียนในขณะนี้เนี่ยเอาไปใช้เพื่อจะทำให้เนื้อหาต่อไปเนี่ยมีความง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเราพบกันต่อไปในหัวข้อต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน